การได้กำลังใจจากบุคคลสำคัญของรัฐบาลโดยเฉพาะประเทศไทยของเราอย่างนายกลุงตู่ขวัญใจของพี่น้องประชาชนในพื้นที่
ค่ะ มันแหละ
ก็ลงใต้มาเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนแล้วก็ให้กำลังใจด้วยนะคะและว่าเนี่ยเริ่มต้นกันที่มาที่บริเวณวัดเขาตกน้ำค่ะมาถึงก็แล้งกับพี่น้องประชาชนเป็นภาษาใต้เลยนะคะว่าเป็นห่วงอย่างแรงเป็นห่วงจังหูนะคะพร้อมกับสัญญาว่าจะดูแลให้ดีที่สุดค่ะตราบใดที่ยังเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะ
อา
และว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์พร้อมพบปะให้กำลังใจผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ของอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาที่วัดเขาตกน้ำเขตเทศบาลตำบลกำแพงเพชรอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาก็มีพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะคะมากว่า200คนเลยค่ะเดินทางมาต้อนรับตลอดสองข้างทางอย่างอบอุ่น
อืม
พอท่านนายกมาถึงอย่างที่เห็นค่ะก็เดินไปที่สะพานข้ามคลองภูมีนะคะซึ่งเป็นลำน้ำสายหลักของอำเภอรัตภูมิค่ะซึ่งน้ำก็ยังคงไหลเชี่ยวแรงแล้วก็มีระดับสูงถึงคอสะพานอย่างที่เห็นเลยนะคะซึ่งเป็นมวลน้ำที่มาจากลำคลองสาขาแล้วก็น้ำป่าจากเทือกเขาไหลลงมาสมทบโอกาสนี้นายอำเภอรัตภูมิแล้วก็นายกเทศมนตรีตำบลกำแพงเพชรก็ได้มีการชี้แจงเรื่องของการให้ความช่วยเหลือประชาชนในเบื้องต้นแล้วก็ถือโอกาสนี้ขอให้รัฐบาลเนี่ยช่วยเหลือทางเรื่องของการจัดทำฝายชะลอน้ำด้วยว่าเขื่อนเก็บน้ำเพื่อจะแก้ปัญหาแล้วก็ป้องกันน้ำท่วมซ้ำซากในระยะยาวค่ะ
ค่ะ หลังจากนั้นค่ะนายกรัฐมนตรีก็ได้เดินทางเข้ามาภายในวัดเขาตกน้ำนะคะที่มีประชาชนผู้ประสบอุทกภัยเนี่ยรอต้อนรับว่า200คนค่ะจากนั้นเนี่ยก็ได้รับฟังคำกล่าวรายงานภาพรวมสถานการณ์จากนางเศร้าวิไลลักษณ์เรื่องยาวในอำเภอรัตภูมิหลังกล่าวรายงานจบค่ะท่านนายกในหน้าก็ได้ตบไล่เบาๆพร้อมกับกล่าวชื่นชมในอำเภอว่าแข็งมากเป็นในอำเภอยิ่งเทเข้มแข็งพร้อมกับขอบคุณนะที่ช่วยดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนค่ะ หลังจากนั้นค่ะนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวทักทายพี่น้องประชาชนนะคะได้มารอต้อนรับโดยกล่าวแสดงความห่วงใยให้กับประชาชนเป็นภาษาใต้และว่าเป็นห่วงอย่างแรงเป็นห่วงจังหูทำเอาชาวบ้านเนี่ยปลื้มใจแล้วก็ตะโกนตอบรับมาทันทีว่าโบเราเนี่ยก็รักลุงตู่
ค่ะ
นอกจากนี้ก็ได้เชิญชวนให้ประชาชนค่ะได้รวมกันลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าโลกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีเพื่อให้ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็วค่ะ
นอกจากนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีก็ยังได้กล่าวกับพี่น้องประชาชนเพิ่มเติมนะคะว่าสัญญาว่าจะทำให้เต็มที่ตราบใดที่ยังเป็นนายกอยู่เพราะว่านายกเนี่ยคือหน้าที่ของผม
อืม ค่ะ
ก่อนที่จะเดินทางเนี่ยละค่ะไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานทางหน่วยแพทย์พยาบาลแล้วก็ครัวพระราชทานที่มาให้ความช่วยเหลือแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนค่ะ
อืม
หน้าที่นายก ทำอะไรเพื่อคนอื่นเนี่ยนะมันเขาเรียกว่ามันทำกุศล ทำกุศลให้ทุกคนมีความสุข ถ้าทุกคนคิดแบบนี้ เราก็จะมีความสุขไปด้วยสุขทางใจด้วยใช่ไหมเราอาจจะไม่ได้อะไรหรอกเพียงแต่ว่าเรามีความสุขใจสุขใจสุขกายสุขใจและประสบแต่สิ่งดีๆงามๆในชีวิตของพวกเรานะจ๊ะ จะทำให้เต็มที่ตราบใดที่ยังเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่นะขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งเป็นห่วงอย่างแรง เป็นห่วงอย่างแรงเป็นห่วงจังหู